สวัสดีครับ วันนี้มาดู แฟร์ ที่รั่วกัน นี่รั่ว ตัวที่รั่วที่สุดน่าจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ เป็นเส้นเป็นเสี้ยนเป็นเส้นนะขอบจะไม่เรียบนะฮะ อย่างนี้ ไอ้ไม่เท่าแต่ตัว อันนี้ถือว่ารั่ว นะเป็นเส้นเป็นเส้น ไม่เรียบนะครับ จริงๆแล้วแฟร์ต้องเรียบ นี่ขนาดผมบาน ไม่เรียบผมยังทิ้งเลยต้องตัดทิ้ง ไม่เอาครับเพราะว่า นี่เห็นไหมเป็นเสี้ยนอยู่นิดนึง นี่ตรงนี้นี่ เห็นไหม มันจะรั่วอีก เยอะเลยที่ไปซ่อมรั่วมา อันนี้แตก แต่สี่ตัวนี้ รั่ว เนี่ยเป็นเสี้ยน ฝั่งนี้ท่อใหญ่ท่อเล็กก็จะเป็น ถ้าไม่ทำแฟร์ใหม่ไม่หายนะตัวนี้ น้ำยาเบอร์32ด้วย นี่ตัวใหม่นะเนี่ยตัวที่ถืออยู่เนี่ย ของผมนี่ตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่บานไปแล้วมัน ไม่เรียบแค่ว่า reamer ไม่หมด นะจริงๆแล้วมันต้องเงา เงาเหมือนฝั่งนี้ อันนี้ก็เลยตัดทิ้งแล้วก็ทำแฟร์ใหม่ แล้วก็แว็ก โอเคฝากไว้